วันนี้จบไปได้ด้วยดีนะกับช่องแอนเนยไม่ได้มีดราม่าหรือว่าการด่ากันอะไรกันคือพูดกันด้วยเหตุผลและอาจจะมีใครอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจอันนี้ คิดว่าไม่สำคัญเท่าไหร่สำคัญที่ หลักการการพูดกันคุยกัน แล้วมันน่าจะชัดเจนกับหลาย ๆ คนมากขึ้น อันนี้คือจบในส่วนของแอดเนยไปแล้ว อันนี้ก็จะมีส่วนที่อันนี้ยังไม่ได้พูดหรืออันนี้ยังติดใจ ติดค้างที่ อยากจะพูดอยากแบบจะระบายหรือว่าไม่ได้มาด่าใครนะคะ ก็คือจะพูดในส่วนของอันนี้ นิดๆหน่อยๆไม่ได้มีอะไรมากมายในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอดราม่าอีกสักหนึ่งวันแต่ไม่ได้ว่ามาด่ากันนะคือพูดในให้ความชัดเจนในส่วนของอันนี้ไปในเรื่องแต่ละเรื่องเรื่องราวที่แบบ โดนด่าโดนว่าอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เคลียร์จบ อันนี้จะหยุดพักในเรื่องดราม่านะ แล้วหลังจากนี้ถ้าใครคือไม่พูดดีกว่า เอาไว้คือให้เห็นไปเลยว่า เราทำจริงไม่จริงแค่นั้นโอเคจบ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้ดราม่าเสร็จปรืนนี้ก็สนุกสนานเฮฮา สนุกสนุกสนุกกันอย่าลืมมาแบบว่าร่วมสนุกเฮฮากันที่บ้านไอ้นี้นะคะ แล้วก็วันนี้ตัดผมใหม่มามีคนบอกให้ไปตัดผม เผลอแป๊บเดียวอะแบบโอ้ตัดถึงติ่งหูเลยอะ <laughs> เออช่างบอกว่า เออมือมันลื่น <laughs> ตายแล้วตายแล้วโอเคโอเค ก็อย่าเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ประมาณสัก1 ทุ่มเนาะเอ้ยน่าจะทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ไปถ่ายของ โอเคค่ะ ทุ่มครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ ก็ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย